ดูหนังกันดีกว่า มาเด้อผู้สาวส่ำน้อยเบิ่งหนังนำกันบัดนี้ ก็เดินไต่ยี่ดอกจะได้ ปูนป้าตัว โวพะนะวอพะนะ อ่า มันว่างๆมันเมื่อยเนาะเมื่อยล้าก็เลยนอนเบิ่งหนังอยู่นะครับผู้สาวส่ำน้อย มาเด้อมาเด้อครับผู้ใดเสียตัวบ่แม่นจะเสีย <laughs> เสียหยังดีวะ <laughs> เสียตัวแต่ไม่เสียใจครับผม <laughs> นี่นี่นี่เนี่ย โอ้ยปวดโพครับผมอยู่รีสอร์ทบ่เพียงนี่ ค่าห้องบ่ได้เสียค่าหยังบ่ได้เสียเสียได้แต่เสียตัวอย่างเดียว <laughs> โอ้ยน้ำตาสิไหลครับหยอกหยอกขำๆหนุกหนานครับผม มาเด้อมาเด้อมาเด้อพิกัดบัดพี่น้อยนี่ผู้สาวส่ำน้อย อาจสิมีการเดียดในเกิดขึ้นได้ <laughs> รู้จักกันบ่ครับคำว่าเดียดใน ฮ่าหลังนอกอุ่นใจหลังในอุ่นจังครับผม <laughs> โอ้ยโอเคครับผมแค่นี้ก่อนเด้อเมื่อยคักเมื่อยล้าเมื่อยล้าเมื่อยแอแลครับผมสวัสดีครับ